สวัสดีครับนักเรียนนะครับในระดับอนุบาลสามนะซึ่งเป็นรุ่นพี่ของระดับอนุบาลแล้ววันนี้คุณครูนะคุณครูทองคุณครูเจมคุณครูกิฟต์จะมาสาธิตทักษะที่พี่อนุบาลสามจะต้องทำการอัดคลิปมาส่งเพื่อเป็นการทดสอบการประเมินนะครับในวิชาพละศึกษานะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ทักษะนะครับที่พี่อนุบาลสามจะต้องปฏิบัติแล้วส่งคลิปมาให้กับคุณครูประจำชั้นทักษะแรกเลยคือการเดินนะครับต่อเท้าถอยหลังนะครับถ้าเกิดเธอย้อนไปดูในการนะครับสาธิตนะครับในทักษะการเดินต่อเท้าไปทางด้านหน้านะครับจะทำคล้ายๆกันแต่ในสิ่งที่เธอต้องทำการทดสอบนั้นคือจะต้องเดินต่อเท้าแล้วถอยหลังเดี๋ยวดูการสาธิตของคุณครูกิฟต์นะครับเดี๋ยวคุณครูคุณครูกิฟต์จะเดินต่อนะครับเท้านะครับถอยหลังมายังจุดนะครับที่ครูกำหนดไว้ให้โดยการให้สัญญาณโดยการปรบมือนะครับดูการสาธิตนะครับอ่านะครับพยายามนะครับเดินให้เป็นเส้นตรงนะครับแขนให้อยู่ข้างลำตัวอ่านะครับค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินนะครับไม่ต้องรีบถ้าเกิดเรารีบในการเดินอาจจะทำให้เรานั้นนะครับสะดุดแล้วหกล้มได้อ่าเมื่อถึงยังจุดนะครับที่กำหนดให้แล้วให้เรากลับหลังหันนะครับแล้วเดินกลับไปยังจุดที่เราเริ่มต้นนะครับอีกหนึ่งครั้งอ่านะครับเวลาเดินนะครับให้เรากำหนดเลยประมาณนะครับยี่สิบเก้าอ่าถอยหลังยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าโดยการต่อเท้านะครับเดินไปอ่าแบบนี้นะครับเวลาทำทำช้าๆไม่ต้องรีบอ่านะครับอันนี้ถือว่าเป็นการสิ้นสุดในการนะครับทดสอบนะครับทักษะการทรงตัวด้วยวิธีการในการเดินต่อเท้าถอยหลังต่อไปเป็นทักษะที่สองที่เราจะต้องทำแล้วปฏิบัตินะครับจะอยู่ในทักษะการทรงตัวเช่นเดียวกันอันนี้จะเป็นการกระโดดเท้าเดียวนะครับแบบต่อเนื่องนะครับให้เรานะครับยกขาที่เราไม่ถนัดขึ้นแล้วเอาขาที่เราถนัดนะเป็นจุดที่จะนะพาลำตัวของเราไปยังจุดที่เรากำหนดนะครับดูการสาธิตนะครับอ่าเมื่อถึงจุดที่กำหนดแล้วเราสามารถพักขาของเราโดยการวางเท้านะครับแล้วเปลี่ยนขาได้ไม่ว่ากันแต่ช่วงที่เราปฏิบัติห้ามเปลี่ยนโดยเด็ดขาดนะครับเริ่ม อ่านะครับ เห็นไหมครับ เห็นสังเกตคุณครูกิฟทำไหมครับ คุณครูกิฟทำช่วงที่ทำนั้นครูกิฟจะไม่มีการเปลี่ยนขาเลยนะครับ แล้วเวลา กระเด้งนะครับหรือเขย่งไปทางด้านหน้าครูกิฟก็ทำแบบต่อเนื่องนะครับเห็นการทรงตัวของครูกิฟไหมครับครูกิฟไม่มีการเอนไปทางด้านซ้ายและเอนไปทางด้านด้านขวาไม่มีการเสียหลัก เพราะฉะนั้นครูก็ฝากเอาไว้นะครับให้ผู้ปกครองนะครับทบทวนน้องแล้วก็นะฝึกแล้วอัดส่งคลิปมาให้กับคุณครูประจำชั้นนะครับในแต่ละห้อง เพราะฉะนั้นคุณครูทั้งสามคนก็ขอจบการสาธิตทักษะสองทักษะแรกนี้นะไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ